การถ่ายทำ การถ่ายทำ
ช่วงที่ถ่าย
จริงๆการถ่ายทำอ่ะซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เตว่าถ่ายทำโหดที่สุดแล้วโหดที่หมายถึงว่ามันมีแบบเตไม่เคยถ่ายหนังที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบ อันนี้มันเป็น feel หนังผีที่มี comedy ด้วยใช่ไหมแล้ว part น่ากลัวมันก็น่ากลัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบเจอผีมีต้องมีสลิงมีเอฟเฟกต์มีอะไรเงี้ยเยอะอะเพราะฉะนั้นมันแบบมันเลยถ่ายทำนานมากแล้วก็แบบถ่ายทำโหดอะไรเงี้ยฉากอะไรฉากมันเดี๋ยวต้องมีผีโผล่มันเลยนานมากอะใช้เวลาแบบนานในการถ่ายทำมากเพราะฉะนั้นนะเวลาถ่ายทำนานมากๆอ่ะ คนนักแสดงที่อยู่ด้วยกันสี่คนอ่ะมันจะเหมือนพอเวลาเหนื่อยมากๆกันมันจะมีความเป็นบ้าเวลา get ป่ะเวลาคนที่เหนื่อยมากๆอ่ะมันจะหัวเราะกันอะไรง่ายมากอ่ะบางทียืนแล้วก็คุยไม่ได้ตลกเลยแต่หัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้นะซึ่งคนที่เป็นมันไม่ได้มีแค่สองคนแหละคือเตกับแจง ซึ่งก็คือคุยกันว่าเหมือนแบบ เออเขาบอกกันว่าการหัวเราะอ่ะทำให้อายุยืนแล้วแจงก็ถามว่าแล้วเราจะตายกันไหมอะพี่ถ้างั้นอ่ะเพราะเราหัวเราะ
มันไม่ได้หัวเราะเลย
มันหัวเราะกันทั้งวัน
อ๋อหัวเราะกันทั้งวัน
มันแบบ คุยอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนแบบแล้วคือเหมือนแบบมันเหมือนตามแบบเป็น character มากนิวกับมุกเขาก็จะมีความเหมือนแบบ งงว่าแบบเหมือนเขาจะมองหน้ากันว่าตลกอะไรกันอะ <laughs> แล้วก็มันมีอยู่ครั้งนึงเหมือนแบบเป็นวันที่เตแบบเซ็งๆเรื่องอะไรไม่รู้ แล้วเตก็คุยเหมือนแบบเตคุยกับแจงก็พยายามมาชวนคุยนิวเขาพยายามมาชวนคุยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เหมือนอยู่ดีเขาก็คุยกันเรื่องถามว่า MBTI ของใครคืออะไรสักอย่างใช่ไหมเหมือนทวนอะไรเงี้ยแล้วแจงก็บอกว่าอ่ะของแจง ENFP ของพี่อะไรนะของพี่ ESUS คือโมโหอยู่ไงเลยคิดจะบอก ESUS ไม่ต้องแปลให้ international fan ฟังนะเอารู้เฉพาะคนไทยแล้วกันนะ นิวมึงอะไร I ใช่ไหม ISUS IHIA คืออย่างเงี้ยแบบเหมือนเราโมโหอยู่แล้วแบบว่านิวก็ขำใจก็ขำขำกันใหญ่เลยแบบ
ด้วยความเหนื่อย
ด้วยความเหนื่อย แล้วเนี่ยมันก็จะคุยอะไรกันบ้าบออย่างเงี้ยครับเหมือนแบบ
อ่า
ซึ่งมุกตลกมากตรงที่เตแจนแล้วก็นิวเข้าใจกันหมดแล้วอะเข้าใจจนหัวเราะกันไปครึ่งชั่วโมงแล้วมุกว่าคืออะไร I S U แล้วเลยสองคนก็เลยบอกว่ารู้ไหมของมุกคืออะไร E K E K W A I ก็คือเหมือนแบบแจนก็คือเหมือนแบบแล้วมุกก็แบบคืออะไรอ่ะแล้วทุกคนก็ขำกันใหญ่เหมือนแบบ มุกเป็น E ป่ะใช่มุกเป็น E เนอะ E K W A I ไง แล้วชอบที่มุกอะก็แบบอะไรอะ แล้วแจนกับนิว
ซึ่งคนที่ไม่ทันคือ
มุกคนเดียวเลยทั้งหมดสี่คนคือมุกก็แบบนึกออกว่าเป็นสายแบบมุกก็จะเป็นคนตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบพวก เต้กับแจนจะชอบเหมือน feel เล่นคำเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นมันเหนื่อยด้วยเราอาจจะตามไม่ทันไงแต่
แล้วเป็นมีอีกเรื่องหนึ่งมีวันหนึ่ง ถ่ายเหนื่อยมากคือถ่ายแบบ ถ่ายเหนื่อยแบบเหมือนถ่ายข้างในห้องแล้วมันก็แบบอากาศเหมือนแบบ feel มันฝนตกใช่ไหมแล้วมันก็อับอับข้างในอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบมันมีแค่เตกับแจนที่ต้องหนีผีนิวเขาก็ไปพักเพราะจริงๆเขาไม่ได้ถ่ายใช่ไหมแล้วพอถ่ายกันเสร็จแบบเหมือนแบบ ถ่ายกันยาวนานมากเตกับแจนก็เลยชวนกันเดินออกมาข้างนอกแล้วพออากาศที่เพิ่งฝนตกใหม่มันจะเย็นๆแล้วอากาศจะเย็นสบายใช่ปะ ก็เลยพูดกันว่าแบบออกไปสูดอากาศเลยอ๋อเพราะช่วงนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นประมาณ2 week อะฝุ่นมันเยอะมาก PM 2.5มันประมาณแบบ200-300ทุกวันอะไรเงี้ยพอวันนั้นอ่ะฝนตกมันก็เลยเหลือประมาณ20แล้วพอมันขึ้น20มาแต่เกิดใจโอ้โหแจน20มันดีมากแบบออกไปสูดอากาศกันเถอะก็เลยเดินออกไปอย่างเงี้ยกันอ่ะ แล้วพอสูดปุ๊บเท่านั้นวินาทีที่สูดแล้วปุ๊บอากาศดีนะแล้ว พอสูดปุ๊บอะหันมามองหน้ากันทันทีเลยอะ สูดบุหรี่เข้าไปเต็มปอดเพราะมีคนข้างๆยืนนั่งอยู่อย่างเงี้ยยองๆแล้วก็อย่างเงี้ย แล้วคือเหมือนแบบเหมือน get ว่าเหมือนเราไม่เห็นเขาตอนแรกแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วพอสูดปุ๊บอะเราก็หันมองหน้ากันใจว่าเหมือนได้กลิ่นพร้อมกันแล้วก็แบบเราสูดอะไรเข้าไปวะเนี่ย คือแบบเหมือนสูดแบบ เข้าไปเต็มปอดเลยทุกคนก็เลยเนี่ยแหละก็เลยมองหน้ากับแจนแล้วก็บอกเรื่องนี้มันจะเกิดกับใครได้บ้างแล้วแจนก็เข้าใจไหมครับมันแบบ
ด้วย inner ไงด้วย inner เราอยากสูดอากาศบริสุทธิ์
ด้วย inner ไม่แล้วสูดนึกออกปะเหมือนเป็น feel เหมือนแบบ อย่างเงี้ย แต่มันรู้สึกมันแปลกๆมันได้กลิ่นบุหรี่อะไรเงี้ย
มันแค่อยู่ที่เราสูดอะไรเข้าไป
ใช่ใช่
นี่ก็ไป
มีเรื่องเยอะแยะครับของบ้านหลอน On Sale ก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็เตเป็นคนเดียวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าความการถ่ายทำหนักอ่ะจะเป็นในแต่ละ แบบ character อะไรเงี้ยของเตจะหนักตรงที่เตเป็นคนเดียวที่เห็นผี
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ่ายทำเสร็จอ่ะเตหน้าแก่คนไป5 ปีแล้วอ่ะ ทำอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งเรื่อง แล้วคนอื่นที่ไม่เห็นใช่ปะ
ยังไงนะ
คือในเรื่อง4 คนอ่ะเตเห็นผีคนเดียวแล้วทีนี้ในเรื่องเวลาพอเจอผีอ่ะเหมือนพอคือถ้าเตเห็นเมื่อไหร่ทุกคนก็จะต้องวิ่งตามเพราะเขาไม่เห็นไง
อ่า
ไอ้ที่เหลือก็เล่นแค่นี้อะไรไม่เจออะไรบอกเราก็ต้องไง ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้ายันเย็นลองคิดดูดิหน้าเหี่ยวสุดๆคือแบบต่อไปอ่ะถ้าจะนับหนังผีต้องดูบทแล้วว่ามันดีพอที่จะหน้าเหี่ยวหรือเปล่าเอาจริงๆคืออันนี้ไม่ได้พูดเล่นคือนึกออกว่ามันแบบเวลาทำหน้ากลัวหน้าตกใจแล้วแบบเหมือนทำทีนึงก็ทำหลายๆเทคอะ แล้วเราเป็นคนที่อันนี้พูดจริงอย่างนึง คือมันจะมีเป็นคนตามลักษณะนิสัยที่เหมือนกันใช่ไหมอย่าง เตเพิ่งมาคุยเรื่องนี้กับบุ๊กเราสองคนเป็นแนวเดียวกันตรงที่ชอบเล่นแบบเต็มทุกเทคไม่ได้เหมือนว่าเป็นคนขยันเลยนะแต่เป็นคนที่เราไม่รู้เราจะผ่อนยังไงอ่ะคือแบบถึงบางทีเราชอบแบบเหมือนแบบเล่นพอเล่นเต็มใน take ใช่ป่ะ take ที่เราเล่นดีสุดที่เล่นเต็มอ่ะเขาไม่ได้รับเราเป็นอย่างนี้ทุกครั้งคือเราจะชอบไม่รู้ว่ากล้องอ่ะรับเราอยู่หรือไม่รับเราอยู่แต่อย่างคนที่แบบอย่างสมมติอย่างนิวหรืออย่างออฟหรืออย่างอะไรที่เขาแบบเขาเป็นสายวิเคราะห์เขาดูแบบสังเกตรอบตัวเขาจะดูแล้ว
กล้องอยู่ไหน
อันนี้กล้องไม่รับกล้องไม่รับเขาก็จะประมาณนึงเขาก็จะแบบ save ไว้อันที่ต้องดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่เตกับบุ๊คเคยคุยกันว่าแบบไม่รู้คือบางทีกล้องเฉียดๆอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นเราเปล่าวะก็ต้องเล่นแบบ
อ่า ใส่เต็ม
นึกออกแล้วเราแบบพอต้องเล่นกลัวผีแล้วใส่เต็มทุกตามันแบบบางทีมันหมดแรงอ่ะ มันแบบ แค่พูดแค่เราก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แปลทันไหมครับ แบบ
เมื่อกี้ตอนที่อยู่ยังอยู่ Fresh Air อยู่เลยเมื่อกี้ที่เห็น
เออเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> อยู่เรื่องเดิมอยู่เหรอ
ก็อยู่ Fresh Air อยู่
ไม่อันนี้เรื่องจริงคือเหมือนแบบแล้วพอเราก็แบบเขาเรียกว่าพอต้องเล่นแบบเหมือนในทุกทีอ่ะมันเหนื่อยแล้วคือ
inner มันแน่นไง
แล้วเราจะมีคำถามคลาสสิกก็คือจะชอบถามไปถามเพื่อนว่าอันนี้เห็นกูไหมถามนิวอันนี้เห็นกูไหม นิวบอกจอหน้ายังไม่เห็นมั้งคือมันมีกล้องเงี้ยเราก็มันอาจจะแบบเบี่ยงๆก็ได้นึกออกปะเออแล้วเราเลยจะต้องเล่นเนี้ยทุกคนเออทำไมถึงเล่าเรื่องนี้มันมาจากอะไรวะ
keyword ไง keyword ว่าเราเล่นเต็ม
เอาบ้านหลอนเซลอ๋อที่เล่านี้เพราะว่าเนี่ยแหละจะบอกว่าที่เราเหนื่อยเพราะเราสงวนแรงไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยเออส่วนของนิวเนี่ยเขาจะเหนื่อยตรงที่เขาเป็น
บอกไง
feel เจ้าของอสังหา มีหลายที่เขาจะต้องไปหลายที่มากกว่าคนอื่น ส่วนแจนเฮจะเหนื่อยตรงที่ energy เขาเป็นสายแบบเน็ตไอดอลที่เป็นแบบ นึกออกว่าเน็ตไอดอลที่ energy ลุกร่าเริงตลอดเวลาอันนั้นจะเหนื่อยตรงที่เขาต้องเบ่ง energy ให้ใหญ่ใช่ก็แบบอะไรอย่างเงี้ยของเขาจะเป็นต้องร่าเริงตลอดเวลาส่วนมุกเนี่ย
กล้องมาปุ๊บ
จะน้อยสุดหมายถึงว่า energy เขาจะแบบหน้า dead dead หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น feel ความเหนื่อยของมุกคือมุกต้องจำแบบภาษากฎหมายเยอะอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะมีความเหนื่อยที่แตกต่างกันไปแต่ว่าก็เป็นหนึ่งกองที่แบบถ่ายทำสนุกมากแบบเพราะว่ามันเขาเรียกว่าสี่คนมันสนิทกันมากจริงๆอะไรเงี้ย จบแล้วครับ
หนึ่ง keyword จบไปแล้วค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ